สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมาChannel อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการ ใส่ถุงนะครับ ผมได้ขุดต้น ตะขบป่าไอ้ตะขบขอโทษนะครับ ตะขบบ้านนะครับมาสามต้นนะครับก็เลยว่าจะ มา ใส่ถุงนะครับแล้วก็ส่งให้พี่นะครับพรุ่งนี้นะครับ ที่แกทำงานด้วยกันกับผมนะครับต้องการทำร่มเงาใช่ไหมฮะเมื่อกี้ผมได้ไปขุดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เลยจะพาทุกท่านนะครับมาใส่ถุงนะครับเพื่อทำให้เขามีน้ำเลี้ยงนะครับไม่ให้เขาตายนะครับโอเคเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับก็จะมีถุงหิ้วนะครับแบบบ้านๆเลยนะครับถุงหิ้วแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ ที่จริงครับใครมีเป็นถังก็ได้นะครับถังแล้วก็ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เราเรามีแค่นี้นะครับเราก็เลยใส่เป็นถุงแบบนี้นะครับ นะครับก็วิธีการทำในลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับเนี่ย ลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอันดับ ต้นแรกนะครับ นะครับ เอามาแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ใส่ถุงแบบนี้นะครับใส่ถุง แล้วก็หุ้มเขาไว้ครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วมัดปากตรงนี้ นะครับมัดมัดปากถุงไว้นะครับ ลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้น้ำเขาคายออกนะครับ ให้เขาอยู่ในนี้ก่อนนะครับแต่เดี๋ยวผมจะมีวิธีการอีกนิดนึงก็คือผมจะเติมน้ำไปด้วย เติมน้ำไปในนี้ด้วยนะครับเพื่อให้เขาได้ดูดน้ำนะครับโอเคนะครับอันนี้เสร็จแล้วอันแรกนะครับ ต่อไปอันที่สองนะฮะ ดูอันที่สองกันนะครับก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็เกษตรไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับก็สามารถที่จะพลิกแพลงนะครับตามแบบต่างๆได้นะครับไม่ต้องมีทฤษฎีอะไรมากมายนะครับ ง่ายๆนะฮะ ทำเป็นรูปแบบนี้นะฮะ ต่อไปอันที่สองครับต้นที่สอง เขาก็จะเป็นเง่าของเขามานะครับเป็นเง่าแบบนี้นะครับตัดล้อมๆสังเกตเขาเขาจะไม่มีรากแก้วนะครับเขาจะหากินบนดิน นะครับบนพื้นดินนะครับ เขาจะมีมีรากแก้วข้างล่างนะครับ ก็ใส่แบบนี้เหมือนเดิมครับ ปึ๊บลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ มัดปากถุงนะฮะ เกษตรไม่ต้องสวยงามครับอ่า เกษตร นะครับ ไม่ต้องมีเงินเยอะก็ทำเกษตรได้นะฮะ ถ้าเราอยู่ในทางพอเพียงนะครับ นี่อันที่สองได้แล้ว นี่ต่อไปอันที่สามโอ้ผมเอาถุงมาเล็กเกินไป น่าจะได้ นะครับ อันที่สาม ถุงบางไปหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไร ที่สามเอาขึ้นยากหน่อยฮะ ได้แล้วฮะได้แล้ว ที่สามครับทำเหมือนเดิม นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าฝนตกแบบนี้นะครับเชื่อว่า รอดง่ายครับ แต่ลงปลูกนะถ้าลงปลูกแล้วถ้าเห็นใบเขาออก เอ่อออกสีเหมือนใบจะตายก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเดี๋ยวเขาจะผลิใบมาเองนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสต้นพวกนี้เกิดขึ้นง่ายนะครับท่านผู้ชม นะครับเกิดขึ้นง่ายนะครับ นี่ครับดูลักษณะเง่าครับนะครับนี่นี่นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยขอโทษนะครับ นี่ครับจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะครับแต่ก็เนี่ยผมก็จะเอาไปให้พี่เขาด้วยนะครับ ไปในนี้ดีกว่านะครับ แบบนี้นะครับมัดปากถุงปึ๊บนะครับแบบนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะใส่น้ำไปหน่อยนะครับ ใส่น้ำไปหน่อยให้เขามีน้ำ ไว้ ดูด นะครับไปดูดตอนกลางคืนจนจนถึงพรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวก็ได้ส่งต่อนะครับเดี๋ยวผมใส่น้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ ให้เสร็จกระบวนการนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสว่าเออทำแบบนี้ทำแบบนั้นนะครับก็ <laughs> ก็ทำตามที่เราถนัดนะฮะท่านผู้ชม นะครับก็เปิดฝาถุงเลยครับก็ใส่เลย นะครับใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ระวังถุงขาดนะฮะแค่นั้นนะครับ หลังจากใส่น้ำเสร็จแล้วมัดปากถุงเหมือนเดิมครับ นะครับแล้วก็มัดให้ให้เรียบร้อยนะครับ ถุงก็ไม่ต้องหาซื้อนะครับอัน ที่ซื้อกับข้าวมาอะไรเงี้ยครับก็สามารถใช้ได้นะครับนี่เสร็จแล้วครับ ก็จะมีน้ำขังอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว นะครับอันที่สองก็เช่นกันนะครับก็ใส่ ลงไป นะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับท่านผู้ชมใส่พอดีพอดีนะครับก็กะเอานะครับ ในสูตรของสวนใจสั่งมาก็ไม่ต้อง วัดปริมาณให้ได้ <laughs> ให้แต่ โอเคนะครับกับตัวเรานะครับ แบบนี้นะฮะอันสุดท้าย ครับ นะครับ นะครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว ครับนี้นะครับ เดี๋ยววิธีการขนย้ายนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ก็ใช้ถังเหมือนเดิมนะครับการขนย้ายนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เอาลงไปเลยนะครับถุงนะครับ นะครับลักษณะแบบนี้นะฮะท่านผู้ชม นะครับ ก็จะรู้สึกเรียบร้อยขึ้นนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับอันนี้คือการขนย้ายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาพรุ่งนี้จะเอาไปลงปลูกนะครับ เอาลงปลูกได้เลยนะครับเดี๋ยววิธีการปลูกอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเค ในวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ